ที่เดินงานแม่งเลย
เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าหมายครับผม
มาแต่ไม่ได้เก๋
ครับ
ได้แต่ข้างเหลือง
นี่น่าจะเป็นเรือตกหมึกครับผม มีสองฝั่งเลยครับผมอวนหมึกท่าเรือครับบรรยากาศดีครับผม เรากำลังจะไปที่เกาะนี่ครับผมเกาะแสมสารครับ โอ้ เอกยังนะเนี่ย วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง เอ้ยครับคนนี้ เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเที่ยวไปกับแบงค์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แสมสารครับ เดี๋ยวเราจะไปตกกันที่แถวเกาะแสมสารนะครับผมนี่บรรยากาศรอบๆครับ จะเห็นว่าน้ำใสมากเลยครับผมโอ้โห น้ำใสเห็นปลาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูเรือที่เราจะลงกันครับวันนี้ นี่ลำนี้เลย ไตโอ๊ตครับไตโอ๊ต โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายครับผม
ไอ้นี่มันที่เดินงานแม่งเลย
เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าหมายครับผม ทีมงานครับทีมงาน
ได้แต่ข้างเหลือง 7,000 โลอ่ะ
บรรยากาศรอบๆครับผม นี่เป็นเรือชาวประมงครับนี่น่าจะเป็นเรือตกหมึกครับผม เรือ อวนหมึก มีสองฝั่งเลยครับผมเป็นท่าเรือครับบรรยากาศดีครับผม
ไม่มีเก๋เลย เนี่ยก็ได้3 วันเลยวันแรกได้ 70,000 วันสองได้ 8,000 8,000 โลอ่ะ
เรา
เหลืองอ่ะเนี่ยวันที่3
กำลังจะไปที่เกาะนี่ครับผมเกาะแสมสารครับ ดูดิมันจะกัดของใคร
มันกัดไม่โดนเว้ย
คุณปั่นจะช้าดิถ้ามันมีตัวไล่ปุ๊บอะ
ตัวเล็กกว่าพี่
น่าจะเล็ก
เนี่ยมันไล่แล้วเนี่ย
กา
นี่เนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้มือแต่เช้าเลย
จับยังจับยัง
ต้องอย่างนี้ครับผม มาแล้วสีขนนี่ครับผม
พี่ต้องตั้งหนูข้างหลังเลยพี่ปล่อยเอ็นอะต้องตั้งหนูข้างหลังหรอก หน้าเดียว
อันนี้เราใช้ลูกหนู10 กรัมนะครับผมกับหางสีขาวขุ่นครับผม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยตัดจริงวะ
แบงค์โอนจังเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
341นะ
ปามอยู่หน้าเรือครับไต
อะไรพี่เราไปรอหัวแหลม
<laughs>
ร้านอยู่ตรงนี้แหละ คนดีกว่าเว้ย
ไม่โดนกันนะ
ไอ้นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเออมันเลยอย่างงี้นี่เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่างนี้แหละลมนี่
โดนอะไรตรงนี้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
โอ้ยโอ้ยฝูงขึ้นฝูงขึ้นน้ำเดือดน้ำเดือดโอ้น้ำเดือดครับผม
เข้าเลย
น้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือด
เดี๋ยวจังหวะเลย
โอ้เนี่ยน้ำเดือดของจริง
เนี่ยผมว่าแม่งวิ่งขึ้นไปนู่นแล้ว
อ๋อ
น้ำเดือดของจริงเลยเนี่ย
ตัวอย่างวะ
โดนอีกแล้วอุ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย โอ้มันจริงมันจริง
ประมาณ4-5 ไม้ 4-5 ตัว
เอ้ย เอ้ย โอ้ เล่นปวดมือแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้โหใสโอ้ใสสวยเลย
เฮ้ยขา ไม่รู้เลือดคนเลือดตายเขาเนี่ย
สายนี้ก็มันนี่ครับ โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับโอ้ยลอกร้องเลยอ่ะ
ก็อย่างนี้ เด็กแน่นนะเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง มาแล้วครับมาแล้วครับ ชั่วโมงน้ำเดือดครับผม กับลูกหนูยามาครับ
อุ้ยเกี่ยวไม่โผล่เลย
อืม อืม อืมมาครับมาครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสีขน
ดูดูดู โดน โอ้ยใหญ่ใหญ่
ทำเวลาครับทำเวลา
อุ้ยดูไซส์
ทำเวลาครับผม โอ้เอาอีกแล้วโอ้โหอุ้ยหลุด เอ้ยนี่เอามากินอยู่หน้าเรือครับผมอือหืออือหือ โอ้วิ่งลงโอ้โหวิ่งลงวิ่งลง เอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาเอาเอาโอ้ยวิ่งวิ่ง เอ้ยเอ้ยโอ้ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ตรงนี้มีแต่ไซส์ใหญ่
เออพี่ตัว10 บาทเปล่า
<laughs> โอ้
มือไปคิวแดงไปแล้ว
เฮ้ยผมว่าแจ๋วเลยตรงเนี้ย ไกลๆนี่นะครับไม่ต้องไกลปลาอยู่ใกล้ เอามา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผมหมดฝูงครับวันนี้ นี่ครับสีขน
ทันไหนวะ
สีขนแสมสาร สุดยอดเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> โอ้ชาร์จแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ดูครับผมการแคสสีขนครับ นี่ไงโอ้โห <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวอยู่ตัวนี้อยู่ครับผม อยู่ครับ แรงดีแรงดี แรงดีขึ้นมาโชว์หน่อยนะอยากเห็นหน้า โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผมโชว์หลุดพอดีหลุดในเรือ เอ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่เป็นฝูงเลยตรงนั้นน่ะ มาเข้ามา โอ้โห เข้ามานี่เข้ามาเข้ามา เอ้ย เอ้ย เอ้ยดิ้นดีดิ้นดีโหไฟดีจริงๆเลย โอ้เกี่ยวโยเกี่ยวโย
น้องแบงค์ไปดูฟ้าดูฝนเลยนะ
โอ้โอ้ใครปัดหน้าใครปัดหน้า เอากัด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 โดนโดนหลุดโหหลุด ให้กัดอีกทีเอาให้กัดอีกทีเอา
ลงมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหวิ่งวิ่งดีวิ่งดี พยายามจะไป หมดยังหมดฝูงยังยังมีอีกยังมีอีก หื ยอดเลยครับ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมครับเอ้ามีตัวมีตัวเอ้าอุ้ย กัดไม่ติดให้อีกทีให้อีกทีเอา เอาอีกทีเอาชาร์จดิชาร์จดิ โอ้โห ชาร์จไม่ติดเลยอ่ะ โอ้ยจันอ้นปัดหน้าอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วมั้ง
เกี่ยวดิ
ลากเลยลากเลยจะแม่งลากกัน
เอ้ยเอ้ย จะเก็บเบ็ดเฉยๆเนี่ย เอ้ย เอ้ยโอ้มากินอยู่ข้างหน้าเรือครับผมป่องแล้วลอง โอ้มีไซส์อีกเขาไต่มีไซส์ครับผม โอ้ โหโห คันงงเลยอะ ตะละไซส์10 โล เดี๋ยวเรารอดูของไต่ครับปลาอะไร
โอ้ไม่ต้องอ่านอ๋อ
เดี๋ยวแบงค์ดูถ่ายผมก็จะ
เอาเลยเอาเลย
หมดแล้วครับ ผมมาน้ำไหลหน่อย
มีตัวไหมมีตัวไหม เอ้ามีตัวอยู่ยังอยู่ วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
ตีแม่งซ้ายขวา
วิ่ง ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเอ้ย
ดูสายซ้ายขวาแล้ว
มา
โดน
โดนไหมมีตัวไหม
อยู่
ยังอยู่ไหมครับมีตัวไหมครับผม เอ้ามีตัวไล่ครับมีตัวไล่ เอ้านี่ไงนี่ไงโอ้โหหลุด มีตัวไหมมีตัวไหม โอ้มากัดกันใกล้ๆนี่เอง กัดใกล้ๆกับเศษหมดครับอย่างนี้
ไม่ห่างนะ
<laughs> ยังได้อยู่แต่ เฮ้ยนี่ไง วิ่งออกมาจากข้างเกาะ ดูมันกดดูมันกด ใช้สวยครับตัวนี้ใช้สวยครับ อ๋อดูครับ มาแล้วครับตอนนี้เราตีเลาะข้างเกาะครับผม จะมีตัวไหมจะมีตัวไหม เอาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ยมัน วิ่งวิ่ง วิ่งนี่แล้วก็ขึ้นมาโชว์ตัวครับผม อย่าขึ้นมาโดนน้ำแข็งก็ไม่บอก
น้ำไม่เรียกครับ
มาดูกัน
แต่ผลไม้เหรอเก็บได้พี่เต็ม
จะโดนโทษ ชั่วโมงน้ำเดือดครับชั่วโมงน้ำเดือด
ไอ้ห่าลืมกดกล้อง
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับ นานาดูไว้ครับนี่ครับผลงานของนาอ้นครับผม
ยอด
มึงนะพี่เพิ่งตีนะ
อ๋อนาอ้นปลาหมาน
อันแข็งนะครับเนี่ย
โอ้โหนาลองโอ้โหนี่ขนาดคันแข็งนะเนี่ยโอ้โหธรรมดาที่ไหนอ่ะ เอ้ยนี่ไงโห เอาให้ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำเอาดิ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 เอา เอ้ย โอ้ เอ้ยปลาบินปลาบิน
ทำคันหน้าไว้คันหน้า
พันหน้าโอ้ ยอดเลย
ตามคนละเรื่องกันนะ
โอ้โหคันของใครวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงมา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยหลุดอุ้ย
เอ้ยโอ้ยจะนอนเดี๋ยวจะนอน เอ้ยเอ้ย โอ้โห
โอ้ยแม่งเอ้ยหลุด
หนาวมันเดือดจริงครับผม
ถอยไว้
สุดยอดเลยครับ
ตัดเย้าของใครโดน
โอ้ผมตามอยู่ตามอยู่
นี่ถ้าใครอยากมันแบบนี้นี่ติดต่อไตโอ๊ตครับผม
โอ้โหเหี้ยหลุดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ต้องวัดแล้วมั้ง
หน่อยนึงตกใจ
เอาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห ต้องอย่างนี้แหละครับผม มันจริงๆมันจริงๆ หางใช้เป็นสีขาวขุ่นครับของยามา โอ้โหของโปรโอนนี่กัดใกล้ๆเรือเลยอ่ะ
ปลากำลังหิว
โอ้โห
ปลามันกำลังหิวครับ
โอ้โหกัดแล้วของน้าลอง น้าลองหมานจริงๆเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไง
ไม่พูดเยอะ
นี่ไง
ช่วงนี้ปลากำลังหิว
เอาดิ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 
ปลากำลังหิว
เอ้ย
โอ้โหโดดกันมันเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้งไม้เลยเนี่ย
โอ้ยหลุด ชิบหายแล้วงานหยาบแล้วอันนี้ เอาจนได้เอาจนได้ กดดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง
โอ้ลั่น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 
ดูวิ่ง
มาเนี่ยข้างนอกอะยังโดน
ดูวิ่งดูวิ่ง
ทำกันแล้วนะครับตอนนี้หนู
<laughs> เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์สวยตัวนี้
โอ้โหกำลังมัน
โอ้ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผม ยังไงครับยังไงครับฝูงนี้ฝูงใหญ่มาก อุ้ยเอ้ยเอาให้ติดเอาให้ติดเอาให้ติด ติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยมันจริงไม่มือเลยอ่ะ โอ้โหวิ่งดีจริงๆครับผม
รู้แล้วไหมว่ากัด
จะโน่นเก็บเบ็ดจังขอหลัวใส่ปลาหน่อย ตะกร้า
อะไร
ตะกร้าพี่ใส่ปลาหน่อยพี่
ปลามันเยอะปลา 4-5 ตัว
จากนี้
ทำได้เราไม่เรียกกล้า
จะโน่นใส่อย่างนั้นหน่อย โอ้โย
แรกกินสีขนอ่ะ
โอ้นั้นลองได้ไซส์ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยวันเนี้ย
ตรงนั้นอ่ะ เราต้องรอน้ำเบาช่วงสายๆแล้วเราเข้าไปซ้ำใหม่
ได้ครับ
มันมีผลก่ออยู่แต่ตอนเราไปน้ำแรง ลงโขลงหนังกันน่ะ แต่น้ำตรงนี้แม่งน่าตกมากเลยนะ
ใช่ครับ
ปลาตกเยอะเลย อันนี้ก่อนก็ได้เลย
เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาฝั่งเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่า
ของไตเดี๋ยวโดนคันโดนเหยียบ
นี่ครับผม นี่ครับโอ้โหมีแต่สีขนทั้งนั้นเลย โอ้เต็มหลัว หลัวละ25 โลครับผมคิดเอา
มีท่าอยู่หรือเปล่า
โอ้ สุดยอดเลยวันนี้
ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ การ
เอาละครับวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะครับผม ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับหวดสีขนอย่างเดียวเลยวันนี้ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ เอ้ย มาแล้วครับผม วิ่งวิ่งวิ่ง
จ้า ไอเน็ตไหน
เข้าในเลย มาเข้ามาไม่วิ่งแล้วตอนนี้ไม่วิ่งแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลัง
ลากเข้ามายาวๆเลย
เดี๋ยวก่อนให้แบตหมดเหรอ
เอ้ยเอ้ยไม่สู้อะไรตอนนี้ โอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้เสียได้เลยอ่ะดูดิโอ้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม
โอ้ มา
โอ้น้าลองก็ได้
กองเลยอ่ะ